การบริหารจัดการน้ำกับมูลค่างบประมาณที่ได้รับการอนุมัตินะคะว่าจะใช้ได้ถึง สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท มีข้อสังเกตที่เกิดความเป็นห่วงอย่างมากนะคะจากผู้เชี่ยวชาญด้านการระบายน้ำที่เคยเป็นที่ปรึกษาให้กับนายกรัฐมนตรีค่ะ บอกว่าตอนนี้น่าจะให้ศาลปกครองระงับการยื่นซองประกวดราคาไว้ก่อน เพราะว่าเกรงว่าจะทำให้เกิดการรั่วไหลของงบประมาณนะคะ และเมื่อวานนี้ผู้เชี่ยวชาญท่านนี้ได้ยื่นต่อศาลปกครองแล้วติดตามรายงานจากคุณสถาพร พงษ์พิพัฒน์วัฒนาค่ะ
ครับหลังจากที่ก่อนนี้เรานำเสนอไปแล้วนะครับเกี่ยวกับ ที โอ อาร์ บริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านว่ามีข้อห่วงใยใหญ่ๆอยู่ที่ประเด็นวิธีการประกวดราคาซึ่งทำให้ไม่มีแบบแปลนและราคากลางด้วยนะครับและอาจจะทำให้มีปัญหาอื่นๆตามมาในภายหลังเมื่อเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของ ที โอ อาร์ ครับเมื่อวานนี้มีผู้ไปยื่นร้องต่อศาลปกครองขอให้ระงับการดำเนินโครงการนี้ไปก่อนนะครับเขาบอกว่ามีข้อห่วงใยตั้งแต่ในตัวบทนำที่มีข้อความระบุว่ารัฐบาลไทยเป็นผู้เชิญชวนเอกชนมาร่วมลงทุนในโครงการนี้และยังมีประเด็นของการจัดหาที่ดินนะครับซึ่งใน ที โอ อาร์ นั้นเขียนไว้ว่าให้เอกชนนั้นมีสิทธิ์ในการดำเนินการจัดซื้อที่ดินเองไปก่อนครับ ประเด็นการจัดหาที่ดินปรากฏเป็นข้อความเดียวกันอยู่ใน ที โอ อาร์ ทุกฉบับของโครงการบริหารจัดการน้ำนะครับเช่นในกรอบแนวคิด เอ หนึ่ง ข้อ สี่จุดสาม วงเล็บ สาม ระบุว่ากรณีเป็นที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชนและสามารถตกลงราคากันได้ให้ผู้รับจ้างจ่ายค่าจัดหาที่ดินรวมทั้งค่าดำเนินการต่างๆทั้งหมดและให้มีการโอนซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นเป็นของผู้ว่าจ้างโดยตรง นายอุเทนชาติพินโยอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีด้านการระบายน้ำซึ่งลาออกไปแล้วนะครับและเป็นผู้ร้องให้ศาลปกครองระงับการประกวดราคาวันที่สามพฤษภาคมนี้วิเคราะห์ข้อความเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าแม้ในที่สุดแล้วที่ดินจะตกเป็นของรัฐแต่การให้เอกชนเป็นผู้จัดหาอาจเป็นช่องว่างให้รัฐต้องซื้อที่ดินในราคาแพงครับ
ถ้าไปซื้อเจ้าของที่ อาจจะต้องมีนายหน้า อาจจะมีใครก็ตามที่เป็น อาชีพเกี่ยวกับเรื่องที่ดินหรืออาจจะเป็นผู้มีบารมีในพื้นที่ นะฮะเข้ามาเจรจาซื้อขายร่วมด้วยหรือแม้แต่เจ้าของที่ดินเองที่อาจจะจำต้องมีส่วนรู้เห็นด้วย ผมไม่ได้มองว่าจะซื้อที่ดิน เป็นนาเป็นป่าเป็นเขาผมไม่ทราบผมทราบดีแล้วว่าในนี้เขียนชัดเจนว่า ถ้าเป็นที่ดินของราชการก็เจรจามา ถ้าเป็นที่ดินของเอกชนก็ไปจัดการซื้อหามาแล้วโอนให้กับ ราชการ ผมเข้าใจตรงนี้แต่ผมบอกว่าการที่ให้เงินแล้วก็ให้ผู้ประกอบการหรือผู้รับจ้างเนี่ยไปซื้อจากเอกชนเนี่ยมั่นใจหรือ
เนายอุเทนตั้งข้อสังเกตถึงขอบเขตงานที่ผู้รับเหมายังต้องทำการศึกษาความเหมาะสม วิเคราะห์ผลกระทบและความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ด้วย โดยเชื่อมโยงกับข้อความในบทนำนะครับ ที่เขียนเหมือนกันใน ที โอ อาร์ ทุกฉบับด้วยข้อความว่ารัฐบาลไทยได้พิจารณาคัดเลือกกรอบแนวคิดที่เห็นแล้วว่ามีความเหมาะสม โดยเห็นว่าเป็นข้อความที่ขัดแย้งกันนะครับ เพราะว่ากบอ.นั้นคัดเลือกผู้ที่ผ่านเข้ารอบมาแล้ว แต่กลับต้องกลับไปใช้ขั้นตอนการศึกษาใหม่ จึงเรียกร้องให้กบอ.ชี้แจงรายละเอียด และแสดงความพร้อมที่จะรับผิดชอบผลที่ตามมาในนามของกบอ.เองครับ
คนที่เขียนผมขอทราบได้ไหมสำแดงตนให้สังคมได้รู้ว่าคุณเขียนมาอย่างนี้โดยใครบ้างที่เซ็นรับรอง สังคมจะรู้ คุณต้องกล้าหาญ
ถึงเวลาก็ได้มีหาคนรับผิดชอบได้
จะได้รับผิดชอบว่าใครเป็นเจ้าภาพ ไม่ใช่เหมือนที่ผ่านมาฮะเงียบหมดเลย
ส่วนกรอบงบประมาณในแต่ละกรอบแนวคิดนะครับยังมีความเห็นที่หลากหลายออกไปโดยนายอุเทนมองว่าเป็นการตั้งงบประมาณโดยกำหนดกรอบสูงที่สุดเอาไว้อาจเปิดช่องให้มีการทำเรื่องเบิกจ่ายสูงกว่าความเป็นจริงหรือว่าอาจจะมีการขยับราคาที่ดินให้สูงขึ้นได้อีกนะครับขณะที่บางฝ่ายมองว่ากรอบงบประมาณที่ตั้งไว้ไม่น่าจะเพียงพอกับการทำโครงการขนาดใหญ่หลายโครงการจึงอาจมีช่องทางใช้เพียงงบประมาณการศึกษาสำรวจออกแบบแต่ไม่มีโครงการเกิดขึ้นจริงก็ได้นะครับโดยเหตุผลที่อ้างได้ว่าไม่ผ่านการศึกษาผลกระทบหรือว่าถูกคัดค้านจากประชาชนครับ สถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาไทย พี บี เอส รายงาน